สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องป้องปายเนาะ ฝนตกพี่น้องก็เลยได้กินปลามื้อนี้ หักตกบ่แฮงเปียกหนึ่งพี่น้องป้องปายเนาะ ฝนตกลุงเท็นก็ได้ปลานิลมาสามตัวเนาะ
ครับ
ไปบ้านอยู่ตลาดพี่น้อง
ฝนตกปลาขึ้นพี่น้องเอ้ย
อย่าไปลุงเท็นเจ้าอย่าพายุพังพุ่น
ฝนตกปลาขึ้นครับ
ครับ ปิด ไหนใส่เอามาเทมาให้แม่บะ
ในเกียร์เอาเกียร์มา
พี่น้องตัวใหญ่ๆเนาะเอาให้พ่อพี่น้อง
ครับ
ย่างปลานิล ปลานิลเผาเกลือ ตัวอ้วนซื้อจาก ตลาดนัดพี่น้องแบบสดๆเลย แข่งฝนไป หายใจเริ่มหืนหานี่แล้วเนี่ยโดนฝนเนี่ย เพิ่นบอกว่าให้ซื้อยาหยังแหละ ในคอมเมนต์อยู่ซื้อมาแล้วก็ไปฝากคนลาวนำเด้อซั่น กินเมี่ยงปลาเผาพี่น้องเอ้ย ก่อนกลับลาวเฮ็ดสู่ลูกกินแล้วก็ป้าเพิ่นเลี้ยงนำ ป้าหนึ่งเลี้ยงหลานเพิ่น เอ่อมีคอมเมนต์ว่า ไอ้ที่ที่นี่ไม่มีนาทำเหรอลุงพ่อลุงเท็นบอกหน่อยสิคะ ว่าเรา
นามีครับขายหมดแล้ว
ไอ้เฮาบ่มีนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่มีนาจ้ะ ถึงถึงสิมีแต่ก็เพิ่นเฮ็ดข้าวเจ้าใช่ไหมลุง
ครับ
เฮาไปเฮ็ดข้าวเหนียว พอแต่บ่ได้ซื้อเขาเนาะเวลาเอามาก็เทื่อละ ครึ่งกระสอบ หรือว่า เทื่อละ สองครึ่งก็เกือบประมาณกระสอบหนึ่งเนาะกระสอบใน น้ำแข็งได้ไหมลุงประมาณนั้นเนาะ เอามาไว้พอได้กินพี่น้องจ้ะ
เอามาเทครึ่งกระสอบสองกระสอบก็เท่ากับกระสอบหนึ่งอะไร
อืม
ห้าสิบห้าสิบกิโล
บัดนี้เฮาผัดงวดเมื่อกี้พากันเป็นไข้แล้วบ่มีแรงกันลากกระสอบเหลือมาแค่ครึ่งเดียว เอาให้แต่เจ้าของรอดก่อนกับลูกก่อนว่า บ่แม่นสิว่าถามมันถามดูแลเฮารำคาญเพิ่นเฮาบ่ทันได้ตอบเนาะ อย่า อย่ารำคาญเด้อบ่แม่นแนวนั้นเด้อเฮาบ่ทันได้ตอบว่าเออ อยู่พี้น่ะบ่มีนาเฮ็ดจ้าเนาะ ที่ว่าปู่หว่านข้าวมื้อนั้นก็เช่าเขาเจ้าอยู่เด้อค่ะ ไร่เท่าใดลุงบอกสิ
ไร่ละพัน
ไร่ละพันพี่น้องแล้วจักไร่ก็สี่ไร่บ่
สี่ไร่
สี่ไร่ก็สี่พัน อืม แล้วจ้างรถไถเขาเจ้าอีกเด้มื้อน่ะ
ใช่ก็ขายต่างหากครับ
อืม รถไถต่างหาก บ้านเฮาน่ะเฮาก็บ่ได้มีนาหลายพี่น้องก็พอได้ก็พอได้ทำเนาะลุง
ครับ
เพราะว่านายังไม่ได้แบ่งกันนะ หาพี่น้องนะบ่ทันได้แบ่งกันเนาะพี่น้องจ๋า หรือว่าอัน นาสมบัติของพ่อของแม่น่ะซุมเราทันได้แบ่งกันเนาะ ก็ถือว่า บ่ทันได้ว่ามีนาไผเฮ็ดเฮ็ดรวมเนาะ นะคะ ถ้าแบ่งกันไปก็บ่ได้หลายนะคะลุง มันจะเยอะอะไรห้าพี่น้องอะ อีคิดว่านาสองแถวแม่นบ่ นาสองแถวแล้วบัดนาข้าไม่เกี่ยวนะอันนั้นนาข้อย ก็บ่ได้นาหลายพี่น้องก็มีพอได้มีพอได้ดำหั้นแหละเนาะบ่ได้เช่าเพิ่นเฮ็ดแต่อยู่ลาวน่ะบ่ได้เช่าไผเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดนาเจ้าของเนาะ ก็ต่างเราจากไปถ่ายคลิปนำนั่นแหละอืม เมื่อเราก็บ่ได้ดำคือเก่าพี่น้องเอ้ยแม่แม่นี่เว้าแล้วเฮ็ดเฮ็ดเราก็ช่วยบ่มีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วหาบหาบติบข้าวลงไปมีแต่พ่อน้องเท็นละดำกับโลกาก็ได้ ไถนาเราก็ไถบ่เป็นลุงเท็นเนาะลุง มีแต่ดำ ดำแล้วก็ช่วยเขาช่วยเคยหล้านั่นแหละ เนาะ ช่วยน้องช่วยหยังนะพายุก็มาอีกแล้วฝนมาอีกไปปล่อยมาอีกแล้ว ก็สิแม่นว่าเออถามหลายผัดรำคาญบ่ได้รำคาญเราบ่ทันได้ตอบเนาะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนั่นแหละ บางคนว่าไปอีกแล้วเอาพ่อน้องเท็นไปด้วยไหมไปค่ะ พอดีกับป้ากับลุงเพิ่นหยุดงาน เออเขาเจ้าพักพักงานก็เลยเออมีคนไปส่งลูกส่งหลานแทนเรา ก็โอเค อืม พี่น้องจ้า มืดอยู่ทาง ทางจอมทางนู้นน่ะมืดตื้อๆเนาะ แล้วปีนี้เฮ็ดนาข้าวเจ้า ประมาณ เฮ็ดตกตกกล้าตกสองไร่เนาะตกสองนา เอามาเบิ่งดูค่ะลุงสองโตจ้ะนะ
หือ
ซื้อ ป้าเพิ่นก็ซื้อนำแหน่เราแหน่เนาะ สองร้อย สองร้อยสามสิบสองบาทลุงสามตัวนี่
ครับ
ตกไปตัวละกี่บาท
ไม่รู้ เจ็ดสามเท่าไหร่นะ
สองร้อยสามสิบสองบาท
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด มันเราตกเจ็ดสิบกว่าบาทแบบเจ็ดแปดสิบ
เออแม่นตัวละแปดสิบ
แปดสามยี่สิบสี่
ไม่พอแม่นได้ลุง
ก็แปดสามยี่สิบสี่ไงมาสองร้อยสี่สิบเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อืม ตัวละตัวละแปดสิบบาทบ่
เจ็ดสิบกว่า
เกือบแปดสิบเนาะ
ก็มันแค่สองร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้นะ
สองร้อยสามสิบสอง
แปด
สำหรับแต่เพิ่นเอาสองสองร้อยสามสิบ อืม เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก่อน เพื่อสิได้มาอีก ตะกี้ปู่ก็ขายลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วฝนตก เอานี่ครอบมาลุงแมงวันตอม ขาดไปนะ ย่างให้ป้าแป๊วมากินน้ำแล้วผมมักแล้วผมจะกินมันนะ ปีที่แล้วนะเราจำบ่ได้ว่าเราไป เราไปช่วงอัน กรกฎาบ่วะเนาะลุง
อืมครับลืมแล้ว
เราก็จำบ่ได้แต่ว่าที่ช่วงที่เราไปหาหน่อไม้ไร่แม่นไหมใช่ไหม
น้ำช่วงน้ำแตกแกงน้ำเยอะแล้วตอนนั้น
เราดำนาแล้วบ่ตอนนั้นน่ะ
เสร็จแล้วดำนาเสร็จแล้ว ดำนาเสร็จแล้วก็ไปหาหน่อไม้
อ๋อ คือว่าตอนไหน อ่าสาเล็กข้าก็เมือบ้านบ่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
สาเล็กข้อยก็เมือบ้านว่านี่นะ
อืม
แล้วเกี่ยวข้าวค่อยมารับซุมเจ้าเนาะ
อืม
เพราะว่าคันเราอยู่พี้กับพี่น้องก็แบบว่า ก็แม่นอยู่อะเวลาเราไปถ่ายคลิปคันบ่มีหมู่ไปถ่ายเนาะวิวก็บ่ค่อยดีพร้อมอีก สิบมื้อต่อพันก็ยังบ่ได้วิวนะ รายได้ก็บ่มีบาดนี้มีแต่รายจ่ายเนาะ หัวหมุนเลย คันเราไปอยู่คันเราไปลาวเออแบบถ่ายนั่นถ่ายนี่นะพี่น้องเนาะ อยู่นี่คันพ่อน้องเท็นอยู่ก็ได้ไปถ่ายอยู่แบบแบบ อันนี้เพิ่นไปเฮ็ดงาน ไอ้อังคารฮอดศุกร์ฮอดอังคารฮอดเสาร์ บางทีก็เลิกห้าโมงหกโมงก็บ่มีเวลาแล้วบาดนี้มีแต่เวลากินข้าวแล้วก็ถ่ายคลิป บางทีเขาเจ้าก็เบื่อเนาะเบิ่งแต่คลิปกินข้าวอะไรก็นะ คันเราไปอยู่พู้นผัด หาหน่อไม้บ่สอนฮวกบ่ดำนาบ่ลกกาบ่จั่งซี้นะเนาะ ก็ผลัดเปลี่ยนกันจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย กับช่วงหน้าฝนน่ะก็ ลุงเท็นก็บ่ค่อยมีงานปานใดงานก็บ่หลาย วันที่สิบเจ็ดบัตรเบิดพอดีแต่ว่า ปกติก็เพิ่นคันเพิ่นให้เพิ่นสองเดือนเพิ่นสิคิดสองร้อยได้ลุงมื้อนั้นเพิ่นเอาคิดร้อยเดียว
อืม
อือ หรือว่าแล้วแต่อารมณ์บ่
แล้วแต่จังหวะนะ
แบบว่าเออเพิ่นลดได้อยู่ไทยก็
ช่วงหน้าแล้ง คนนั้นช่วงหน้าฝน
บางทีเอา
ยาก
เจ้านายคือคิดสองร้อยอ๋อให้อยู่สองเดือนจั่งซี้นะ อ๋อจ้า บัดนี้นานาแม่น้องเทนเองก็สิเฮ็ดข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ ที่เขาสะเอื้อไถหุดไว้นะนาใต้นะ ทำข้าวเจ้าเอาไว้แบบว่าเวลาพ่อน้องเทนน้องเทนไปได้ได้หุงข้าว ปีนี้เราบ่ได้ซื้อข้าวเห็นบ่เฮ้ย
อืม
ช่วงสงกรานต์นะ สีสองกระสอบได้กินได้เดือนคุ้มเดือนคุ้มสองเดือนเนาะ
เออ
เพราะว่า บางทีก็มีแต่เพิ่นสามพ่อลูกกิน ซุมเราก็บ่ค่อยได้กินนำเพิ่นดอก ข้าวเจ้าก็ ซื้อขนมจีนมาสองเข่งแล้วก็ผักและ ผักก็อยู่ในหม้อแล้วเรากำลังแช่น้ำเกลืออยู่ แล้วก็ก็เด็กๆก็มันก็ใหญ่แล้วเนาะ ก็บ่มีหยังแบบว่าแต่กี้ยังว่าเออ แต่กี้มันก็เฮ็ดหยังกินหยังบ่เป็นเนาะ แต่คุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เวลาไปโรงเรียนน่ะ อาร์ตสี่น่ะ น้องน้ำมันตกไปทางหน้า <laughs> เทนก็เต็มแล้ว ปีหน้าก็สบายแล้วพี่น้องมันขึ้นมหนึ่งเนาะก็มีมีแต่ไปส่งน้องน้ำเนาะ เออน้องน้ำก็จะไปคนเดียวบัดนี้อันนั้นโรงเรียนนาสามจ้ะ วันนี้เราก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อเนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนมื้ออื่นก็ขอให้ รวยๆปังๆเด้อ แต่อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็อัน เราฝันเนาะฝันว่า เราน่ะไปขอขมาอั่น เฒ่าพ่อ ใส่ขันห้า แต่ว่า ใส่ใส่ใส่ในขันห้าน่ะมีแต่ใบซาวบาทเนาะหรือว่าแบงก์ยี่สิบเนาะ บ่ว่าติสิบ่ออกตัวเก่าอีก แต่ว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นพี่น้องจ้า เนาะ ถ้าผีบอกหนก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเด้อจ้าพอไปแล้วเด้อสบายดี ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านจะเปิดไฟเสาเลยเด้อเฮ้ยลุง ฝนตกรินไปแล้วพี่น้องสบายดี
กินแล้วก็เปิดแล้ว